รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ ฝ่าบาท ข้าน้อยนำเหล้ามาแล้วพะยะค่ะ วางไว้ตรงนี้ เออพะยะค่ะ ฝ่าบาทดื่มเหล้ามันไม่ดีต่อร่างกาย ร่างกายมังกรของท่านสำคัญมากนะพะยะค่ะ อย่าดื่มเลยนะพะยะค่ะ ข้ารู้แล้ว เจ้าออกไปได้ เออพะพะยะค่ะ เออฝ่าบาท ไม่ได้ฟังที่พูดเลยสักนิด อย่าดื่มจนทำให้ร่างกายแย่ล่ะ เมื่อก่อนข้าอยากให้เวลาผ่านไปช้าๆ เพื่อที่จะได้จัดการภารกิจประเทศชาติให้ได้มากขึ้น แต่ตอนนี้ข้าหวังว่าเวลาจะเดินเร็วขึ้น ให้หยุนเหมียนกลับมาในชั่วพริบตา ข้าทำให้เวลาเดินเร็วขึ้นไม่ได้ แต่เหล้าทำได้ เพราะเหล้าเป็นสิ่งเดียว ที่จะทำให้ลืมทุกข์ได้นี่นะ เอ้ย เจ้านกน้อย เจ้าไม่อยากให้ข้าดื่มงั้นเหรอ
เฟิ่งเซียวนี่เจ้าโง่หรือเปล่า เราทำให้เวลาเดินเร็วขึ้น ถ้าโรคเก่าของเจ้ากำเริบ เจ้าจะตายไวขึ้นนะ
โลกมนุษย์มีทั้งสุขและเศร้า ความรักเท่านั้นที่คาดเดาจิตใจมนุษย์ได้
เอ๊ะ
ช่างเถอะพูดกับนกที่ไม่รู้อะไร เลยตัวนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ดื่มเหล้าดีกว่า
ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ข้ารู้มาก ยังรู้ว่าการดื่มเหล้ามันไม่ดีต่อร่างกาย เฟิงเซียวเจ้าอย่า
ในเมื่อเจ้ารู้ทุกอย่าง งั้นเจ้าก็บอกมาว่าทำไมหยุนเหนียนถึงไม่อยากพบข้า ทำไมนางจึงไม่ยอมอยู่ที่นี่ แล้วทำไมนางต้องปิดบังข้ามากมาย และทำไมทั้งๆที่นางยอมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยข้า แต่นางกลับทิ้งข้าไปง่ายๆเช่นนี้ ข้านางเออ ดูสิ สุดท้ายเจ้าก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้ ไม่ได้ จะปล่อยให้เฟิงเซียวดื่มต่อไปแบบนี้ไม่ได้ เขาอยากพบหยุนเหมียน ข้าก็แค่ออกไปคืนร่างเดิมแล้วมาพบเขา เฟิงเซียวเจ้ารอข้าก่อนนะ เมื่อข้าคืนร่างเดิมได้แล้วข้าจะมาหาเจ้า แม้แต่นกน้อยก็ไม่อยากอยู่กับข้างั้นเหรอ ถึงกับตั้งใจชนกรงนก อยากรีบไปจากข้าขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้อ เมฆาหมื่นลี้ หิมะพันคีรี เงาเดียวดาย จักไปแห่งหนใด ช่างเถอะ ไปให้หมด ดูเหมือนว่าตรงนี้ไม่มีคนอยู่ข้าคืนร่างเดิมตรงนี้ คงไม่ถูกใครเห็นเข้าหรอก เรียบร้อย รีบไปโน้มน้าวเฟิ่งเซียวให้หยุดดื่มเถอะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยห้า หยุนเหมียน หยุนเหมียน เฉินชวน กับจิ้งจอก เจ้าจะไปพบเฟิ่งเซียวด้วยร่างที่แท้จริงงั้นเหรอ อ่ะ พวกเจ้ามีเรื่องอะไรไว้ค่อยคุยที่หลังแล้วกัน ข้าต้องรีบไปพบเฟิ่งเซียว แล้วข้ากลับมา เดี๋ยวก่อน เมียนเมียน พวกเรามีเรื่องจะคุยกับเจ้า เจ้าอย่าเพิ่งไปหาเฟิ่งเซียวได้ไหม ทำไมหรอ มีเรื่องอะไร จำเป็นต้องพูดตอนนี้งั้นหรอ หยุนเหมียนเมื่อกี้พวกเราอยู่นอกหน้าต่างตลอด คำพูดและการกระทำของพวกเจ้าพวกเราเห็นหมดเลยนะ มองออกได้ไม่ยากเลยว่าเฟิงเซียวชอบเจ้ามากจริงๆ เอ่อ เอ่อ ฮะ ตอนนี้ข้าคือหยุนเหมียน เฟิงเซียวเขา หยุนเหมียน อย่าหลอกตัวเอง และคนอื่น เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ชอบยุ่นเอ๋อนั่น ตั้งแต่ต้นจนจบ เขาชอบเจ้ามาตลอด หยุนเหมียน เออ ข้า ดูจากสีหน้าที่แดงของเจ้าแล้ว เจ้าเองก็เข้าใจ แต่แกล้งโง่เท่านั้นสินะ ผู้ชายคนนั้น เศร้าเพราะเจ้า เมาก็เพราะเจ้า ห่วงหน้าพะวงหลังสูญเสีย สิ่งที่ได้มาก็เพราะเจ้า เขายังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ เหมียนเหมียน ข้าไม่นึกว่าเฟิ่งเซียวจะสนใจเจ้ามากขนาดนี้นี่มันอันตรายมากเลยนะ เจ้าเข้าใจใช่ไหม ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วว่ามนุษย์กับเทพรักกันไม่ได้ หากเจ้ากระโจนเข้าไป เกรงว่ามันจะกลายเป็นราคาที่เจ้าไม่สามารถจ่ายได้ แต่ข้ากับเฟิ่งเซียวไม่ได้รักกัน ถึงเขาจะชอบข้า แต่ข้าไม่ได้ชอบเขา ข้าไม่ได้ฝ่าฝืนกฎสวรรค์ หญิงโง่เหมียนเหมียนคำพูดนี้ เจ้าหลอกคนอื่นได้ แต่เจ้าหลอกตัวเองได้งั้นเหรอ ข้า ข้าหลอกตัวเองไม่ได้ ตอนที่ได้ยินว่าเฟิ่งเซียวชอบข้า ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ข้ามีความสุขมากจริงๆ เหมียนเหมียนเพื่อตัวเจ้าเอง เจ้าอย่าไปพบเฟิ่งเซียวด้วยร่างแท้จริงอีกเลย เอ่อเอ่ออะไรนะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดี เหมียนเหมียน เมื่อเจ้าหายตัวไปแล้ว อย่าปรากฏตัวอีกเลย เฟิ่งเซียวอาจจะเศร้าเสียใจไปสักพัก แต่เขาเป็นเจ้าแห่งใต้ล่ะ เขาจะไม่เสียใจนานเกินไป ไม่ ไม่ได้ ข้าไม่ปรากฏตัวไม่ได้ ข้ายังทำภารกิจไม่สำเร็จ ภารกิจของเจ้าข้าทำแทนให้ รวมทั้งยาวิเศษที่รักษาโรคเก่าของเฟิ่งเซียวด้วย เห็ดหลินจือน้ำทิพย์ ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ บัววิเศษ และหญ้าวิญญาณ ยุ่นชาน เจ้าได้เห็ดหลินจือมาแล้ว ข้าจะหาส่วนที่เหลือให้เอง ข้าไม่วางใจ ข้าอยากทำด้วยตัวเอง พอได้แล้วน่ะ เฉินชวน เจ้าหยุดเกลี้ยกล่อมได้แล้ว หยุนเหมียนชอบผู้ชายคนนั้น นางไม่มีทางตอบตกลงหรอก และกฎสวรรค์สายฟ้าสวรรค์อะไรนั่น เป็นแค่ข่าวลือ เจ้าอย่าคิดให้มันร้ายแรงขนาดนั้นได้ไหม เจ้าจะรู้อะไร สายฟ้าสวรรค์น่ะไม่ใช่เรื่องตลกนะ เจ้าไม่รู้หรอกว่ามีเทพกี่คนที่ฝ่าฝืนกฎสวรรค์ แล้วมาลายหายไปในสายฟ้า เออ ฉันชวนขอบใจนะ ข้ารู้ว่าเจ้าหวังดี แต่ แต่ตอนนี้ข้าทิ้งเฟิ่งเซียวไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น เจ้าอย่าเกลี้ยกล่อมข้าเลย ข้าไปหาเฟิ่งเซียวแล้ว หยุนเหมียน เฟิ่งเซียวเป็นเจ้าแห่งใต้ล่า ต้องการหญิงงามคนใด มีหรือที่จะไม่ได้ ตอนนี้เขาอาจจะหลงรักเจ้า แต่หลังจากนั้นล่ะ มันคุ้มค่าที่เจ้าจะละเมิดกฎสวรรค์ และโดนสายฟ้าสวรรค์เพื่อเขางั้นเหรอ คุ้มค่า
เข้าใจในตัวของเฉินชวนเลยนะคะทุกคนว่าเฉินชวนอะเป็นห่วงนางเอกไม่อยากให้นางเอกโดนสายฟ้านะคะ ส่วนตัวนางเอกก็คือรักพระเอกนะคะ แต่ก็ปากแข็งอยู่ดีนะคะ ส่วนพระเอกนะคะก็คือรักนางเอกหมดใจนะคะ แต่เฉินชวนถ้ามีสตินิดนึงอ่ะจะรู้ว่าพระเอกไม่ใช่คนธรรมดานะจ๊ะ ไม่ได้แค่เป็นเจ้าแห่งใต้ล่างอย่างเดียว แต่เผลอๆอาจจะเป็นเจ้าแห่งเทพก็เป็นได้ อะไรทำนองนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ